สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับพี่น้องเคยได้ยินไหมครับว่าความยุติธรรม แสดงถึงความรัก เรา หลายๆคนไม่เคยได้ยินใช่ไหมครับ ความยุติธรรมแสดงถึงความรัก พี่น้องครับโดยปกติแล้วความยุติธรรมนั่นคือการตัดสินใช่ไหมครับการพิพากษา ซึ่งเป็นเรื่องราวของผู้พิพากษาหรือศาลสถิตยุติธรรม แต่ พี่น้องครับถ้าเราพูดกันในครอบครัว ความยุติธรรมนั้นคือการแสดงความรักอย่างหนึ่งของคุณพ่อคุณแม่ถ้าคุณพ่อคุณแม่รักลูกอย่างยุติธรรมแน่นอนครับก็จะไม่ลำเอียงไม่มีอคติ และรักลูกทุกคนเท่ากัน พี่น้องครับทั้งทั้งที่เรารู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่มีทางรักลูกเท่ากัน เพราะเนื่องจากว่าเราทั้งหลายเป็นมนุษย์ปุถุชน แต่พระเจ้าพระองค์ทรงสำแดงความรักผ่านทางความยุติธรรมครับ พระองค์รักมนุษย์ทุกคนโดยแสดงความยุติธรรมอย่างไม่มีอคติใดๆทั้งสิ้น นี่คือวิธีการเริ่มต้นคิด ว่าทำไมความยุติธรรมนั้นแสดงความรักอยู่ในตัวพี่น้องครับจากที่เรารู้มานะครับพระเจ้าทรงควบคุมอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีเหตุการณ์ไม่มีสิ่งใดเลยจริงๆที่สามารถเกิดขึ้นกับเราได้หรือเกิดขึ้นกับใครก็ตามโดยไม่ผ่านการเห็นชอบของพระองค์ ไม่ทราบว่าพี่น้องเห็นด้วยไหมครับ พระเจ้าสามารถทำทุกสิ่งได้พระเจ้าควบคุมอยู่ไม่มีสิ่งใดที่อยู่นอก การเห็นชอบหรือไม่ผ่านการเห็นชอบของพระเจ้า และสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นโดยที่พระเจ้าไม่ทราบไม่อนุญาต พี่น้องครับซาตาน มันก็ต้องถูกตรวจสอบโดยพระเจ้าก่อนที่มันจะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บการแตกแยกหรือมันจะโจมตีชีวิตของพวกเราหรือแม้แต่มันจะทำลายใครก็ตาม อย่างที่มันทำกับกรณีของโยบครับพี่น้อง นี่คือเกมของซาตานซึ่งซาตานไม่ชอบเพราะอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าทรงควบคุมอยู่ทุกอย่างทุกประการฉะนั้นพี่น้องครับพระเยซูคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน พี่น้องว่าเรื่องราวของพระเยซูสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนนั้นซาตานและเหล่าวิญญาณชั่วจะรู้สึกถูกกดดันไหมครับ แน่นอนครับเพราะว่าพวกมันถูกกดดันแน่นอนเพราะพระเยซูได้โจมตีงานของซาตานโดยผ่านทางพระโลหิตของพระเยซู และในเวลานี้นะครับ ทำให้เราทั้งหลายได้รับพระคุณได้รับการยอมรับจากพระเจ้าและเราทั้งหลายซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ยากเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เป็นสหายที่เดินอยู่ในสมรภูมินี้ พี่น้องครับ ซาตานมันจะทำให้เรารู้สึกในสิ่งเดียวกันกับที่มันรู้สึกและที่มันกล่าวหาพระเจ้า มันจะทำให้เราคิดในสิ่งที่มันคิดและพูดในสิ่งที่มันพูดก็คือพระเจ้าไม่ยุติธรรม พี่น้องครับการขาดความยุติธรรมของพระเจ้าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเพราะเป็นข้อกล่าวหาทำให้พระเจ้าตกเป็นจำเลย แต่อย่างไรก็ตามครับไม่ว่าเราจะกล่าวหาอย่างไร ไม่กระทบกับพระเจ้าเลยแม้แต่น้อยเพราะว่าความยุติธรรมของพระเจ้าเป็นความยุติธรรมที่สมบูรณ์แบบและสูงสุด พี่น้องครับความยุติธรรมของมนุษย์เนี่ยลดมาตรฐานความเป็นพระเจ้าลงไปอยู่ในระดับที่ ทำให้พระเจ้าเท่าเทียมหรือพระเจ้าเท่ากับเราอันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะลึกนะครับลึกซึ้งมากเพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากล่าวหาพระเจ้าว่าไม่ยุติธรรม เรากำลังตั้งระบบความยุติธรรมของเราเองขึ้นมา เพราะฉะนั้น ความยุติธรรม จะเป็นอย่างไร อยู่ที่เรานิยามไม่ใช่อยู่ที่พระเจ้านิยามนั่นนะครับคือจุดอ่อนและเป็นความบาปเพราะอะไรครับเพราะว่าเรากำลังกล่าวหาว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรมในขณะที่ระดับความยุติธรรมและความเรียกว่านิยามของความยุติธรรมของเรานั้นกับพระเจ้าไม่เหมือนกันเมื่อความยุติธรรม ระดับของพระเจ้ากับระดับความยุติธรรมของเราแตกต่างกันมากมายขนาดนี้แน่นอนครับถามว่าใครผิดใครถูกคำตอบมีอยู่ในตัวแล้วพระเจ้าไม่มีวันผิด เรากลับเป็นผิดเพราะเรากำลังกล่าวหาพระเจ้าว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรมแต่นี่เป็นเรื่องราวที่น่าเสียดายเสียใจเป็นอย่างยิ่งเพราะอย่าลืมครับพี่น้องครับ ความยุติธรรมนั้นสำแดงความรักของพระเจ้าออกมาอยากจะยกตัวอย่างของบุตรน้อยหลงหายนะครับ ในเรื่องบุตรน้อยหลงหายคนที่หลงหายจริงๆน่าจะเป็นบุตรคนโตหรือพี่ชายของเขา ในเรื่องครับอุปมาอุปไมยเรื่องบุตรน้อยนี้ปรากฏอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่สิบห้านะครับพี่น้องคงจำได้ดี เป็นที่รู้จักกันดีแสดงให้เห็นความยุติธรรม ความยุติธรรมนี่นะครับ ที่เน้นอยู่ในเรื่องที่พระเยซูทรงเล่า ขณะที่บุตรชายคนโตหรือพี่ชายกลับมาจากทำงานหนักในทุ่งนาเขาได้ยินเสียงดนตรี เสียงงานรื่นเริง ที่มีการเต้นรำอย่างสนุกสนาน เมื่อพี่ชายคนโตเดินเข้าไปใกล้ เขาพบว่าความรื่นเริง ทั้งหมดนี้จัดขึ้นเพื่อต้อนรับน้องชายคนเดียว น้องชายคนเล็ก กลับบ้าน น้องชายคนเล็กที่ไปผลาญทรัพย์ของพ่อแม่จนหมดแล้วกลับบ้าน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ อย่างน้อยๆเรารู้ว่า พี่ชายคนโตนั้นอิจฉาเพราะเขาแบ่งสมบัติไปแล้วหมายถึงน้องนะครับแบ่งสมบัติไปแล้ว แล้วยังกลับมาที่จะมาเหมือนกับมาแบ่งส่วนของสมบัติที่ควรจะเป็นของเขาของพี่นี่เอง พี่น้องครับ พี่ชาย บุตรคนโตนี้พรั่งพรูด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจครับ ว่ามันไม่ยุติธรรม มันไม่ยุติธรรม พูดกับพ่อใช่ไหมครับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ผมดำเนินชีวิตด้วยความซื่อตรงผมเป็นคนงานที่สัตย์ซื่อของคุณพ่อตรงต่อเวลาขยันขันแข็งมีชีวิตดีๆบริสุทธิ์ แต่คุณพ่อไม่เคยจัดงานเลี้ยงผมเลย ในขณะที่น้องชายของผมนั้นทำตัวเหลวแหลกเหมือนคนโง่ หนีออกจากบ้าน ผลาญมรดกทั้งหมดของเขา และเมื่อเขากลับมาบ้านคุณพ่อยังลงทุนจัดงานใหญ่โต แล้วสิ่งที่คุณพ่อ มีอยู่นั้นมันจริงๆแล้วมันต้องตกเป็นของผมไม่ใช่หรือ เลี้ยงเสียใหญ่โตเลยนะคุณพ่อ ต้อนรับเขาราวกับว่าเขาเป็นพระราชาเลยทีเดียวแล้วผมล่ะผมเป็นใคร ให้ผมทำอะไร ผมจะทำไงให้พ่อรักผมแบบนี้บ้าง ผมจะทำไงให้พ่อสนใจผมอย่างนี้บ้าง ให้ผมเป็นคนเลวอย่างนั้นดีไหม ขอคุณพ่อช่วยตอบผมหน่อยสิ และนี่ คือการไม่ยุติธรรมของคุณพ่อใช่ไหม พี่น้องครับ อย่างที่ผมได้เรียนไปตั้งแต่ต้น พระเจ้าไม่ได้ยุติธรรมเหมือนอย่างที่เราเข้าใจ เราเข้าใจความยุติธรรมอีกแบบหนึ่งแต่ความยุติธรรมของพระเจ้า ไม่เหมือนกับเรา แน่นอนครับข่าวดีก็คือแท้จริงแล้วพระเจ้าเปี่ยมด้วยความรักและเมตตาในขณะเดียวกันเที่ยงธรรมยุติธรรม แต่ซาตานมันไม่ต้องการให้เราเข้าใจแบบนี้ ซาตานมันไม่อยากให้เรานำความจริงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา เพราะจริงๆแล้ว มันก็รู้ว่าพระเจ้าทรงยุติธรรมอยู่ แต่มันก็กล่าวหาพระเจ้าจนได้ พี่น้องครับพระเจ้าของเรานั้นทรงความยุติธรรมอยู่ตลอดนิรันดรกาล ถึงแม้ว่าจะมีความบาปอาละวาดอยู่บนโลกนี้ แต่ความยุติธรรมของพระเจ้านั้นเป็นฝ่ายชนะเสมอครับพี่น้อง และนี่คือหลักของความยุติธรรมที่เป็นสากลจริงๆ เป็นความยุติธรรมที่ในที่สุดแล้ว พระเจ้าจะเป็นผู้ชนะเพราะอะไรครับ เพราะว่าพระเจ้า กำราบ จัดการกับความบาปอย่างยุติธรรมนั่นเองพี่น้องครับเราพบความจริงที่ว่าพระเจ้านั้นทรงเป็นผู้ที่ใช้อำนาจสิทธิ์ขาดเป็นผู้ชี้ขาดในฐานะของผู้พิพากษาสูงสุดในฐานะกษัตริย์หรือกษัตริย์ แต่เรารู้ครับว่า ในขณะที่ มนุษย์ไม่เลือกทำตามกฎบัญญัติของพระเจ้า มนุษย์ผู้นั้นจะตกอยู่ในความเดือดร้อนอย่างใหญ่หลวง ดูเหมือนว่าบางคน หรือมนุษย์บางคนนั้นอาจจะหลีกหนี ได้บ้างชั่วขณะที่อยู่ในโลกนี้ แต่ในที่สุดแล้วเขาจะต้องยืนรับการพิพากษาที่มาจากพระเจ้าที่หน้าบัลลังก์ของพระเยซูคริสต์นั่นแหละครับเป็นเวทีหรือแพลตฟอร์ม ที่เราเห็นความยุติธรรม ของพระเจ้า พี่น้องครับพระเจ้าทรงรู้ทุกสิ่งอย่างสมบูรณ์ พระองค์ทรงรู้ทิศทางของชีวิตของเราหัวใจทุกดวงที่อยู่ในโลกนี้ พระองค์ทรงเห็นทุกอย่างครับและพระองค์ไม่ลำเอียงอย่างแน่นอน ความยุติธรรมของพระเจ้าสำแดงลักษณะความรักที่แท้จริงของพระเจ้าครับ ในเวลาเดียวกันก็สำแดงถึงธรรมชาติกบฏของมนุษย์ที่มีอยู่ ดังนั้นพี่น้องครับ ให้ความยุติธรรมทำให้เราต้องกลับใจใหม่ ให้ความยุติธรรมของพระเจ้าทำให้เราเกิดความละอายต่อบาป และเมื่อมีการละเมิดมาตรฐาน บทบัญญัติกฎเกณฑ์ของพระเจ้าจากพระวจนะของพระเจ้า ให้เรารู้ว่า ระวังให้ดีครับ เราจะต้องเตรียมตัว ในเรื่องความยุติธรรมของพระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ เมื่อเราเข้าใจความยุติธรรมของพระเจ้า ชีวิตของเราจะอยู่ในความรักของพระองค์เสมอ เพราะพระองค์ ทำให้เรากลับใจใหม่ พระองค์เท่านั้นที่จะสำแดงพระคุณผ่านทางความยุติธรรมของพระเจ้า ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ที่วันนี้ พระองค์ได้ทรงให้ข้าพงศ์ทั้งหลายได้รับทราบว่าในความยุติธรรมของพระเจ้า พระองค์ทรงสำแดงความรักพระคุณของพระองค์พระเมตตาของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเราเพื่อเราจะกลับใจ เพื่อเราจะรู้ว่าพระเจ้าเตรียมการพิพากษาเตรียม สิ่งที่เป็นบำเหน็จรางวัล ให้กับเราทั้งหลายผู้เป็นผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์และกลับใจใหม่ และหันจากความผิดความบาปหันจากสิ่งที่ชั่วร้าย และมีชีวิตอยู่เพื่อถวายเกียรติพระเจ้า ขอขอบคุณพระองค์ ทั้งหลายขอมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ในความยุติธรรมในความรักของพระองค์ตลอดไป อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ลึกสุดก้นทะเลที่มืดมนไม่มีใครอยู่สักคนรักพระองค์ก็ยังอยู่ตรงนั้นคลื่นและลมมากมายในพายุที่อันตรายยังมีพระเยซูอยู่ข้างเธอ สูงสุดนกยังบินไม่สูงพอเครื่องบินคงไม่ไปต่อรักพระองค์ก็ยังอยู่ตรงนั้นแม้จะไกลเพียงใดจากดาวเสาร์หรือว่าดวงจันทร์แต่ความรักพระองค์อยู่เสมอ เพราะว่าความรักของพระเยซูอยู่ตรงนี้ทุกครั้งไม่หายไปแม้ต้องเจอกับอันตรายอย่าหวั่นไหวขอให้เชื่อวางใจไม่ว่าทำอะไรอยู่ที่ใด รักของพระองค์อยู่ข้างเธอ หนาวเหน็บร้อนซะจนโลกละลายน้ำจะท่วมสักเท่าไรรักพระองค์ก็ยังอยู่ตรงนั้นแม้ในทะเลทรายทรงอยู่ด้วยทุกๆคืนวันเป็นความรักมันคงอยู่เสมอ เพราะว่าความรักของพระเยซูอยู่ตรงนี้ทุกครั้งไม่หายไป แม้ต้องเจอกับอันตรายอย่าหวั่นไหวขอให้เชื่อวางใจไม่ว่าทำอะไรอยู่ที่ใด รักของพระองค์อยู่ข้างเธอ เพราะว่าความรักของพระเยซูอยู่ตรงนี้ทุกครั้งไม่หายไป แม้ต้องเจอกับอันตรายอย่าหวั่นไหวขอให้เชื่อวางใจไม่ว่าทำอะไรอยู่ที่ใด รักของพระองค์อยู่ข้างเธอ รักของพระองค์อยู่เสมอ รักของพระองค์อยู่ข้างเธอ